ตาขาว ชายชราผู้เปี่ยมเมตตา ใครกันที่ใส่ร้ายเขา และความจริงเบื้องหลังเรื่องราวสุดช็อกนี้คืออะไร ติดตามชมจนจบเพื่อไขปริศนา แสงแดดยามเช้าสาดส่อง กระทบใบหน้าของชายชรา เขานั่งอยู่กลางสวนสาธารณะ นกพิราบบินลงมาเกาะที่แขนของเขา รอยยิ้มเมตตาปรากฏบนใบหน้า ผู้คนเดินผ่านไปมา ทักทายเขาด้วยความเคารพ เขาคือ ตาขาว สัญลักษณ์แห่งสันติภาพของชุมชน ทุกเช้าเขาจะมาให้อาหารนก และพูดคุยกับทุกคนด้วยความใจดี วันนี้ก็เช่นกัน แต่บรรยากาศกลับแปลกไป มีรถตำรวจสองคันจอดอยู่ริมถนน ตำรวจหลายนายเดินเข้ามาในสวน พวกเขาตรงมาที่ตาขาว ผู้คนเริ่มหยุดมอง เกิดอะไรขึ้น ตำรวจนายหนึ่งเอ่ยเสียงดัง คุณตาขาวเรามีหมายจับ มือที่เคยลูบหัวนกพิราบ ถูกสวมด้วยกุญแจมือเย็นเยียบ ความเงียบเข้าปกคลุมทั่วทั้งสวน ผู้คนต่างตกตะลึง ภาพของชายชราผู้เปี่ยมเมตตา ถูกตำรวจควบคุมตัว มันเป็นภาพที่น่าตกใจ ไม่มีใครคาดคิด น้ำตาคลอเบ้าของผู้ที่เคารพรักเขา สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ถูกพันธนาการด้วยกุญแจมือ เสียงกระซิบดังขึ้นท่ามกลางความเงียบ เกิดอะไรขึ้น ตาขาวทำอะไรผิด เด็กน้อยคนหนึ่งร้องไห้ เกาะขาแม่แน่น แม่ของเด็กน้อยเองก็ไม่เข้าใจ ภาพที่เห็นมันขัดแย้งกับทุกสิ่งที่เธอรู้จัก เกี่ยวกับชายชราใจดีคนนี้ ตำรวจนำตัวตาขาวไปยังรถ เขาไม่ได้ขัดขืน ใบหน้ายังคงสงบ แต่แววตาดูเศร้าสร้อย ราวกับแบกรับความทุกข์ทนอย่างหนัก ผู้คนเริ่มเดินตามรถตำรวจ ความสงสัยและความกังวล ปกคลุมไปทั่วทั้งสวนสาธารณะ ที่สถานีตำรวจ ตาขาวถูกนำตัวไปยังห้องสอบสวน ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ มีเพียงโต๊ะและเก้าอี้สองตัว แสงไฟสีขาวส่องจ้า ทำให้บรรยากาศอึดอัด ตำรวจนายเดิมนั่งลงตรงข้ามเขา วางแฟ้มเอกสารบนโต๊ะ คุณตาขาวคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่ให้การใดๆ แต่ทุกคำพูดของคุณจะถูกบันทึกไว้ ตาขาวมองตำรวจด้วยสายตาที่อ่อนล้า ผมไม่เข้าใจ ผมทำอะไรผิดหรือ ตำรวจเปิดแฟ้มเอกสาร หยิบรูปภาพออกมา วางบนโต๊ะ รูปภาพเป็นภาพวาดสีน้ำ ฝีมือเด็ก แต่สิ่งที่อยู่ในภาพนั้น ทำให้ตาขาวถึงกับตกตะลึง ภาพวาดแสดงถึงการกระทำรุนแรง เด็กถูกทำร้าย และที่มุมล่างของภาพ มีลายเซ็นเล็กๆ ขาว ตำรวจชี้ไปที่ลายเซ็น ลายเซ็นของคุณใช่ไหม ตาขาวเงียบ จ้องมองภาพวาดด้วยความสับสน นี่มัน ผมไม่เคยเห็นภาพนี้มาก่อน และผมไม่เคยทำร้ายเด็ก ตำรวจถอนหายใจ เรามีพยาน เด็กหญิงที่วาดภาพนี้ เธอบอกว่าคุณเป็นคนทำ ตาขาวรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบถล่มลงมา เขาไม่เคยคิดร้ายกับใคร โดยเฉพาะเด็กๆ ทำไมเรื่องแบบนี้ถึงเกิดขึ้นกับเขา ข่าวการจับกุมตาขาวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ทั่วทั้งชุมชน ผู้คนที่เคยเคารพรักเขา ต่างรู้สึกช็อกและไม่เชื่อ พวกเขาออกมาประท้วง หน้าสถานีตำรวจ เรียกร้องความเป็นธรรมให้ตาขาว ตาขาวไม่ใช่คนแบบนั้น เขาเป็นคนดี ตำรวจต้องปล่อยตัวเขา แต่ตำรวจก็มีหลักฐาน และต้องดำเนินการตามกฎหมาย การสอบสวนดำเนินไปอย่างเข้มข้น ตำรวจพยายามเค้นความจริงจากตาขาว แต่เขายังคงยืนยันความบริสุทธิ์ ผมไม่รู้เรื่องนี้จริงๆ ผมสาบาน ทนายความถูกส่งมาช่วยเหลือตาขาว เขาพยายามต่อสู้คดีอย่างเต็มที่ แต่หลักฐานที่ตำรวจมี ค่อนข้างหนักแน่น ภาพวาด คำให้การของเด็กหญิง และพยานแวดล้อมอื่นๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะชี้มาที่ตาขาว ในศาล บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ผู้คนจากชุมชนมารอฟังการพิจารณาคดี พวกเขาหวังว่าความจริงจะปรากฏ และตาขาวจะพ้นผิด เด็กหญิงผู้เสียหายถูกนำตัวมาขึ้นศาล เธอตัวเล็กและดูหวาดกลัว เมื่อถูกถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เธอชี้ไปที่ตาขาว ด้วยน้ำตา เขาเขาทำหนู คำพูดของเด็กหญิง สร้างความสะเทือนใจให้กับทุกคนในห้องพิจารณาคดี ตาขาวมองเด็กหญิงด้วยความสงสาร และรู้สึกเจ็บปวด เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงกล่าวหาเขา ทนายความของตาขาวพยายามซักค้าน เพื่อหาความไม่สมเหตุสมผลในคำให้การของเด็กหญิง แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล หลักฐานทั้งหมด ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน จนกระทั่ง ทนายความสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆในภาพวาด ที่มุมขวาบนของภาพ มีรอยเปื้อนสีน้ำเล็กๆเป็นสีที่ไม่เหมือนกับสีหลักที่ใช้ในภาพ ทนายความจึงถามเด็กหญิงเกี่ยวกับรอยเปื้อนนั้น เด็กหญิงเงียบไปครู่หนึ่ง แล้วค่อยๆพูดเสียงแผ่วเบา นั่นนั่นไม่ใช่ของหนู เป็นของเพื่อนที่มาเล่นที่บ้าน ทนายความรีบสอบสวนต่อไป จนกระทั่งความจริงค่อยๆปรากฏ เพื่อนของเด็กหญิง เป็นคนวาดภาพนั้น ด้วยความคึกคะนอง และไม่ได้คิดว่าเรื่องราวจะบานปลาย เด็กหญิงกลัวความผิด จึงโกหกว่าตาขาวเป็นคนทำ เมื่อความจริงเปิดเผย ความเงียบก็ปกคลุมทั่วทั้งห้องพิจารณาคดีอีกครั้ง ผู้คนต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ ตาขาวน้ำตาคลอเบ้า ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามา ทั้งโล่งใจเสียใจและเหนื่อยล้า ศาลตัดสินให้ตาขาวพ้นผิด ประชาชนที่มารอฟังคำตัดสิน ต่างโห่ร้องด้วยความยินดี พวกเขาเข้าไปแสดงความยินดีกับตาขาว และขอโทษสำหรับความเข้าใจผิด ตาขาวได้รับการปล่อยตัว กลับคืนสู่สวนสาธารณะที่เขารัก นกพิราบฝูงเดิมบินลงมาเกาะที่แขนของเขา รอยยิ้มเมตตาปรากฏบนใบหน้าอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ แววตามีร่องรอยของความเศร้า และบทเรียนราคาแพง เขาได้รับการพิสูจน์แล้วว่าบริสุทธิ์ แต่ชื่อเสียงและความรู้สึกของเขา คงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวของตาขาว กลายเป็นอุทาหรณ์ สอนให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญ ของการไตร่ตรอง ก่อนที่จะตัดสินใคร และผลกระทบอันร้ายแรง ของการกล่าวหาที่ผิดพลาด สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ถูกใส่กุญแจมือ แต่สุดท้าย ความจริงก็ปลดปล่อยเขา ถึงกระนั้น บาดแผลในใจ ก็คงต้องใช้เวลา ในการเยียวยา หลายวันผ่านไป สวนสาธารณะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง แต่บรรยากาศบางอย่างยังคงเปลี่ยนแปลงไป ผู้คนยังคงมาให้อาหารนกกับตาขาว ทักทายเขาด้วยรอยยิ้ม แต่แววตาของหลายคน ยังคงมีความสงสัย และความไม่แน่ใจหลงเหลืออยู่ ถึงแม้ความจริงจะปรากฏแล้ว แต่ความเชื่อมั่นที่มีต่อตาขาว ก็ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิมทั้งหมด ข่าวลือต่างๆยังคงแพร่สะพัด บางคนยังคงตั้งคำถาม ถึงความบริสุทธิ์ของเขา แม้ศาลจะตัดสินแล้วก็ตาม ตาขาวสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เขารู้สึกเสียใจ ที่ความไว้วางใจที่เขาสั่งสมมานาน ต้องสั่นคลอนเพราะเรื่องที่ไม่เป็นความจริง เขายังคงมาที่สวนสาธารณะทุกเช้า ให้อาหารนก พูดคุยกับผู้คนที่เข้ามาทักทาย แต่ความกระตือรือร้น และความสดใสในแววตา ลดน้อยลงไปอย่างเห็นได้ชัด คืนหนึ่ง ตาขาวนอนไม่หลับ ภาพเหตุการณ์ในห้องสอบสวน และคำกล่าวหาของเด็กหญิง ยังคงวงเวียนอยู่ในหัว เขาพลิกตัวไปมาบนเตียง ความรู้สึกโดดเดี่ยวและอ้างว้าง กัดกินหัวใจ เขาลุกขึ้นนั่ง มองออกไปนอกหน้าต่าง แสงจันทร์ส่องสว่าง ทาบทาไปทั่วเมืองที่เงียบสงบ เขาถอนหายใจยาว ความรู้สึกขมขื่นยังคงอยู่ เช้าวันต่อมา ตาขาวตัดสินใจ ที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อเรียกคืนความเชื่อมั่น จากผู้คนในชุมชน เขาไปที่โรงเรียนของเด็กหญิง และขอพบกับเธอ ผู้บริหารโรงเรียนรู้สึกประหลาดใจ แต่ก็อนุญาตให้เขาพบกับเด็กหญิงได้ ในห้องพักครู เด็กหญิงนั่งอยู่กับแม่ เมื่อเห็นตาขาวเดินเข้ามา เธอรีบหลบหลังแม่ด้วยความกลัว ตาขาวนั่งลงตรงข้ามพวกเขา ด้วยท่าทีที่อ่อนโยน หนูตามมาหาหนูด้วยความเป็นห่วง ตาไม่ได้โกรธหนูเลย ตาเข้าใจว่าหนูกลัว แม่ของเด็กหญิงมองหน้าตาขาวด้วยความรู้สึกผิด เธอเอ่ยขอโทษแทนลูกสาว คุณตาคะดิฉันขอโทษแทนลูกด้วยนะคะ พวกเราเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากๆ ตาขาวส่ายหน้าเบาๆ ไม่เป็นไรครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความจริงปรากฏแล้ว เขาหันไปมองเด็กหญิง หนูจ๋าตาแค่อยากให้หนูรู้ว่า ตาไม่เคยคิดร้ายกับหนู และตาหวังว่าหนูจะเติบโตขึ้นเป็นคนดี เด็กหญิงเงยหน้าขึ้นมองตาขาว แววตาของเธอดูสับสน คุณตา หนูขอโทษค่ะ หนูกลัวเพื่อนบอกให้หนูพูดแบบนั้น ตาขาวพยักหน้าเข้าใจ ตาเข้าใจแล้ว ต่อไปถ้ามีอะไรเกิดขึ้น หนูต้องบอกความจริงนะ ความจริงจะช่วยปกป้องหนูได้ หลังจากนั้น ตาขาวได้พูดคุยกับเด็กหญิงอีกสักพัก สร้างความเข้าใจ และให้อภัยซึ่งกันและกัน ข่าวการพบกันของตาขาวและเด็กหญิง แพร่กระจายไปทั่วชุมชนอีกครั้ง ผู้คนเริ่มเห็นใจเด็กหญิง และชื่นชมในความเมตตาของตาขาว ภาพลักษณ์ของตาขาวในฐานะ สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ค่อยๆกลับคืนมา แต่ครั้งนี้ มันแข็งแกร่งและลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิม เพราะมันผ่านพ้น ช่วงเวลาแห่งความมืดมิด และความเข้าใจผิดมาแล้ว ตาขาวกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ในสวนสาธารณะ แต่เขามีความสุขุม และเข้าใจโลกมากขึ้น เขาตระหนักว่า ความยุติธรรมอาจมาช้า แต่ในที่สุด ความจริงก็จะปรากฏ และพลังของความเมตตา และการให้อภัย นั้นยิ่งใหญ่เหนือสิ่งอื่นใด เรื่องราวของตาขาว ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไป ในชุมชนแห่งนั้น เป็นเครื่องเตือนใจ ให้ทุกคน ยึดมั่นในความดี และมองโลกด้วยความเข้าใจ แม้ในวันที่ ความสงบสุขถูกท้าทาย ด้วยความไม่เข้าใจ และความอยุติธรรม แสงแห่งความหวัง และความเมตตา ก็จะยังคงส่องสว่างนำทางเสมอไป และตาขาว ก็จะยังคงเป็น สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ตลอดไป หลายปีผ่านไป ตาขาวในวัยชรา ยังคงเป็นที่รักและเคารพของทุกคนในสวนสาธารณะ ริ้วรอยบนใบหน้า เป็นเครื่องหมายแห่งประสบการณ์ชีวิต ทั้งสุขและทุกข์ แต่แววตายังคงเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เด็กๆรุ่นใหม่ เติบโตขึ้นมาพร้อมกับเรื่องเล่าของตาขาว สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ผู้เคยถูกใส่กุญแจมือ แต่ได้รับการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ เรื่องราวของเขา สอนให้เด็กรุ่นใหม่ รู้จักความอดทน ความเห็นอกเห็นใจ และการให้อภัย ในทุกๆ เช้า เมื่อแสงอาทิตย์แรกสาดส่อง ตาขาวจะมาที่สวนสาธารณะ พร้อมกับถุงอาหารนก นกพิราบยังคงบินลงมาเกาะที่แขนของเขา เช่นเดียวกับวันแรกที่เขามาที่นี่ แต่จำนวนนกเพิ่มมากขึ้น ราวกับเป็นสัญลักษณ์ ของความสงบสุขที่แผ่ขยายออกไป บางครั้ง เด็กหญิงคนนั้น ที่ตอนนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว จะแวะมาทักทายตาขาว พวกเขายิ้มให้กัน โดยไม่ต้องเอ่ยคำใดๆ ความเข้าใจและความผูกพัน ที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดในอดีต กลับกลายเป็นสายใยที่แข็งแกร่ง เชื่อมโยงหัวใจของพวกเขาไว้ด้วยกัน ในวันที่อากาศดี ผู้คนจะมานั่งพักผ่อนในสวน มองดูตาขาวให้อาหารนก พวกเขาซึมซับความสงบ และความเมตตา ที่แผ่ออกจากชายชราผู้นี้ ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตอีกแล้ว แต่ทุกคนรู้ดีว่า ตาขาวได้ผ่านพ้นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ และยังคงยืนหยัด เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน วันหนึ่ง ขณะที่ตะวากำลังนั่งพักผ่อน ใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ เขาก็หลับตาลงอย่างสงบ ลมพัดเบาๆ ใบไม่ไหว เสียงนกร้อง เป็นเสียงสุดท้ายที่เขาได้ยิน การจากไปของตาขาว สร้างความโศกเศร้าให้กับทุกคนในชุมชน แต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นความรู้สึกของการขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขาได้มอบให้ พวกเขาจัดพิธีศพอย่างสมเกียรติ และสร้างอนุสรณ์เล็กๆไว้ในสวนสาธารณะ เป็นรูปปั้นนกพิราบเกาะอยู่บนมือที่เปิดออก เพื่อระลึกถึง ชายผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ แม้ว่าตาขาวจะจากไปแล้ว แต่เรื่องราวของเขา ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อไป จากรุ่นสู่รุ่น เป็นแรงบันดาลใจ ให้ผู้คนเชื่อมั่นในความดี และสร้างสันติสุข ให้กับโลกใบนี้ เพราะสันติภาพที่แท้จริง ไม่ได้มาจากความเงียบ แต่มาจากความเข้าใจ การให้อภัย และความเมตตา ที่หยั่งรากลึก อยู่ในหัวใจของทุกคน เหมือนเช่นรอยยิ้ม ที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของผู้คน เมื่อนึกถึง ชายชราผู้เปี่ยมเมตตา ที่เคยถูกใส่กุญแจมือ แต่ยังคงเป็น สัญลักษณ์แห่งสันติภาพ ตลอดกาล